เจอแล้วนะครับผมเจอแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะผมสำหรับปลากระเบนนะ เอาละครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Utopia Origin เนาะวันนี้นะครับผมจะพาไปจับปลากระเบนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปจับเนาะเพราะว่าอยากจะดู stat แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมว่าความเร็วมันเท่าไหร่เนาะโอเคครับผมก็มาเริ่มทำอาหารของน้องกันเลยนะครับผมก็ให้กดเข้ามาตรงที่เตานะครับผม โอเคครับผมก็ได้อาหารของน้องมาแล้วนะครับผมโอเค ส่วนประกอบของมันก็น่าจะเป็นหญ้านะครับผมที่หายากเนาะ ส่วนหญ้านะครับผมก็หาได้จากการฟาร์มตรงเกาะใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะบอกจุดเนาะ ก็จุดขึ้นตามรูปเลยนะครับผมก็ให้เพื่อนๆไปหาดูหรือว่าใครที่ไม่อยากที่จะไปหานะผมก็สามารถที่จะ ไปซื้อที่ร้านค้าได้นะครับผมเพราะว่าร้านค้าเขาก็มีเยอะเลยนะก็พยายามที่จะฟาร์มอะไรไปขายแล้วก็ซื้อเอาดีกว่านะครับผม ตอนนี้ผมก็จะเริ่มทำเลยนะครับผมก็ใช้ประมาณ50ถุงนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะ ตัดไปตอนที่ทำเสร็จแล้วครับผมนะก็จะเดี๋ยวไปหาจับน้องกันนะครับผมว่าเราจะได้หรือเปล่าในวันนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเราก็วาร์ปไปกันเลยนะครับผม รู้สึกว่า <laughs> เมื่อกี้หลุดนะครับผมเมื่อกี้หลุดนะรู้สึกว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้เวลาอัดวิดีโอแล้วมันจะ ภาพกระตุกนะครับผม โอเคครับผมน้องเขามาเฝ้าแล้วนะผมน้องเขามาหาให้เนาะเดี๋ยวจะบินไปหาน้องเขาก็แล้วกันเนาะ น้องเขาบอกว่ามันเกิดอยู่จุดตรงนู้นนะครับผมโอ้ไกลจัง หวังว่าจะไม่มีคนมาตีก่อนนะครับผมนะเพราะว่าน้องเขาหาให้นะผมนะก็เลยทักมาหาผมนะ ก็เลยได้จับนะครับผม โอเคตัวนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ก็ ตรงจุดนี้ก็จะมาฟาร์มฟองน้ำก็ได้นะครับผมฟองน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็เพื่อนๆคนไหนอยากจะหาฟองน้ำก็มาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับผม โอเคผมจะบินหาดูรอบๆแถวๆนี้ก่อน เผื่อจะเกิดอยู่รอบๆแถวนี้ เจอแล้วนะครับผมเจอแล้วนะ โอเคตัวนี้น่าจะเป็นน้องเขามาเฝ้าเนาะน้องเขาบอกนะครับผมบอกเข้ามาเนาะ โอเคเดี๋ยวให้น้องเขาตีให้นะผมเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มี ดาบผมพังไปแล้วนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูก่อนว่าสัตว์ผมเต็มไหมโอเคเต็มไม่เต็มเนาะโอเคจับไปนะครับผม กดอาหารไปรัวๆเลย น้องใช้50ถุงนะครับผมก็กดไปน่าจะประมาณเกือบจะ50แหละบางครั้งก็เหลือถุงนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะ กดรัวไปเลยโอเคจับนะครับผมเรียบร้อยนะผมสำหรับปลากระเบนนะ โอเคนะครับผมอ่ะก็มาดู stat ของน้องกันเลยก็แล้วกันนะครับผม หวังว่าจะดีเนาะ โอ้โหแม่เจ้า 7,600 อะไรวะเนี้ย คือ stat น้องทำไมมันขี้เหร่อย่างนี้ <laughs> โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นสัตว์ใหม่เนาะเราก็จะได้จับกันนะครับผมน่าจับกันใครที่อยากจะมี สัตว์ขี่แบบแปลกๆก็สามารถที่มาจับเกาะนี้ได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะผม รู้สึกว่าจะช้ามากเลยนะ 7,000 เนี่ย 8,000 ก็ยังดีนะครับผมอ่ะโอเคนะผมก็ลองขี่ดูก็แล้วกันนะครับผมโอ้ ค่อนข้างที่จะ <laughs> โอเคบินขึ้นได้ตามปกตินะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนจะช้ามากนะครับผมช้ามาก โอ้ช้าจริงด้วยนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะผมอ่ะน้องเขาก็มีแล้ว1ตัวนะ ก็ค่อนข้างที่จะน้องก็บอกว่าจับได้ประมาณ 8,000 นะ ผมจับได้แค่ 7,600 นะครับผมอ่ะน้อยมาก ใครอยากจะจับได้เลเวลไม่ใช่ความเร็วสูงๆอ่ะก็พยายามตีแบบว่าให้เหลือเลือดนิดนึงนะผมให้เหลือเลือดแบบนิดเดียว ก็อาจจะมีโอกาสนะครับผมว่าผมชอบจับเวลาผมชอบจับสัตว์นะผมจะ ชอบตีให้มันเหลือนิดนึงนะผมแล้วก็ค่อยจับมันจะได้ stack ดีเนาะแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้เอาดาบมาด้วยไง แล้วก็มีคนมาด้วยนะครับผมเมื่อกี้ เกือบจะเอาไม่ทันนะครับผมนะมีคนมาตีด้วยนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค มันเข้ากับดวงจันทร์ไหมโอเคบินได้ตามปกตินะครับผมโอ้ ตัวเล็กนะตัวเล็กกว่าที่คิดนะครับผมก็คิดว่าตัวใหญ่กว่านี้นะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าวิ่งนะผมวิ่งตามพื้นนะผมตามพื้นดินเนาะก็จะประมาณนี้ครับผมมันวิ่งตามพื้นดิน ลืมดูเลยว่าความเร็วบินความเร็วเดินเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ 6,900 นะครับผมแล้วก็ความเร็วบินอยู่ที่ 7,600 นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับบินขึ้นแล้วเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จุดเกิดของน้องก็อยู่ทั่วไปตามแมปนะครับผมอาจจะเกิดอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้บ้างนะผมแต่ว่าก็ไม่ไกลจากจุดเกิดน้องเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผมก็ ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมในโอกาสหน้าเดี๋ยวอาจจะมาจับแพะก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จับปลากระเบนไปซะก่อนเนาะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย